สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสักครู่สักคนค่ะเมื่อนี้มาพบกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยล่ะจ้า นะคะ วันนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ จะมานำในเสนอเมนู ลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนค่ะ เกือบมันเป็นรถแล้วนะ <laughs> เมนูลดน้ำหนักของหมอลำศิริพรสมบูรณ์นะคะ ทุกคนค่ะ เราจะมาแชร์อาหารของเรานะคะว่า วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะเมนูของเราวันนี้ก็จะมีไข่ต้มสี่ฟองนะคะ ให้โปรตีนยี่สิบแปดกรัมนะคะ ทุกคนค่ะ ผัดกะเพราหมูไม่ใส่น้ำมันนะคะ ก็จะได้อีกอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่กรัมนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ ผักสดนะคะเนี่ยค่ะ กินแค่นี้พอนะคะ อิ่มลังเทือหอดบอบอหมดนะคะ ทุกคนค่ะ บางทีไม่หมดนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูมื้อเย็นนะคะ แล้วศิริพรจะแชร์อาหารให้ทุกคนได้ เบิ่งเรื่อยๆนะคะถ้ามีเวลานะคะ มา มาแสบกับ เมนูลดความอ้วนของเฮากันเลยจ้า นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ พร้อมด้วย แตะกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ด้วยนะคะ นะคะ มาค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะทุกคน อื้อหือ สุดยอด อืม แครอทค่ะ เสียงรถก็ดังๆพี่น้อง บางคนถามว่า ลดความอ้วนคือกินอาหารมื้อนี้ได้กินได้นะคะ ไม่ทานข้าวคือเป็นการลดแป้งกับน้ำตาลนะคะทุกคน ใครต้องการลดน้ำหนักจัดเลยค่ะทุกคน อันใดโมโหแอดไลน์มาถามศิริพรได้ ทำสูตรเนี้ย เราได้โปรตีนแบบเต็มๆ แต่กินเยอะไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ โปรตีนของเราแต่ละคน ใช้โปรตีนไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ เหมือนศิริพรตอนเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ก็จะใช้โปรตีนแค่มื้อละนะคะ มื้อละ มื้อละสามสิบกรัมเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ ไข่สองฟองได้ยี่สิบแปด แล้วก็ ผักผัดกะเพราอีกก็พอดีค่ะทุกคน ถ้าเรากินเยอะ ร่างกายเรามันจะขับออก ไม่มีประโยชน์ขับทิ้งเฉยๆ ลดความอ้วนไม่จำเป็นจะต้อง กินอาหาร นู่นนี่นั่นนะคะ ลดความอ้วนลดน้ำหนักแบบมีความสุขนะคะทุกคน อร่อย <laughs> ไข่ฟองสุดท้ายแล้วค่ะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องแต่ต้องกินให้หมดเพราะว่าบ่คันโปรตีนเรามันจะได้บ่ถึงนะคะ เราจะมาแชร์ อาหารให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าศิริพรกินอะไรนะคะ แต่ละมื้อ ไม่จำเป็นต้องอด อดทำไม อดแล้วร่างกายเราเสียสุขภาพ ตักข้าว แตงกวาเขี่ยช่วย อิ่มนะคะทุกคน อิ่มจนแน่น นี่คือโปรตีนของเราได้ถึงจริงนะคะทุกคน <laughs> อื้อหือ แต่ละวันดื่มน้ำให้ได้ถึงสามลิตรนะคะทุกคน เนี่ยดูน้ำศิริพรนะคะทุกคน ทางนี้ อ่า ห้า ห้า หกลิตร หกลิตร ศิริพรจะใส่ครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้ ขีดไว้เลย ว่าน้ำเราจะต้องถึงนี่นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็ มาแชร์ประสบการณ์แชร์อาหารให้ชมนะคะว่า วันนี้มื้อเย็นนะคะศิริพรทานอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะถ้ามีเวลานะคะ ทุกคนค่ะ บางวันอาหารก็อาจจะจำเจศิริพรก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่านั่นเถอะกะย่ำเสาร์ก็จะเป็นเกาเหลาไข่ต้มจังสี่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วย แต่กระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมุนหลายๆในเด้อจ้านะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ใครอยากผอมแล้วเราจะผอมไปด้วยกัน <laughs> นะคะ ศิริพรทำได้คุณก็ทำได้นะคะ ทุกคนค่ะก็คลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ จังมาพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ